สวัสดีค่ะครูแพรเองนะคะ จาก Kru Pair Academy ค่ะ วันนี้นะคะครูแพรก็จะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศการถ่ายทำ Cover Dance Project เพลง How You Like That ของ Blackpink กันนะคะ น้องๆจะน่ารักสดใสขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 I kiss you bye 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘셋 How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Your girl need it all and that's 100. 100개 중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.
더 캄캄한
วันนี้ครูแพรก็พามารู้จักน้องๆหนึ่งในกลุ่ม Blackpink Cover Dance Project ของครูแพรนะคะ
ข้าวหอมค่ะ น้องพลอยชื่อน้องบิวค่ะ ชื่อน้องเพลงค่ะ
เป็นไงบ้าง เล่าการซ้อมเตรียมตัวก่อนจะมาถึงวันถ่ายนี้ให้ฟังหน่อยสิคะว่าเตรียมตัวกันนานไหม สนุกสนานไหมยังไงบ้าง
สอนนานแล้วก็สนุกค่ะ นานมากเลยค่ะ แล้วครูก็ใจดีสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตื่นเต้นเหนื่อยสนุกค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นสนุกมากสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยมาเรียนเต้นเลยค่ะ
ใครที่ชอบเต้นนะคะมาเรียนเต้นกับครูแพรได้เลยนะคะครูใจดีเต้นเก่งแน่เลย ใครที่อยากเรียนแบบเต้นแบบ cover dance อะไรอย่างเงี้ยครับ มาเรียนกับ Kru Pair Academy ได้เลยค่ะ
그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Bring out your boss, bitch.
Blackpink. Dum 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 dum. How you like that? Dum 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 dum.
มาเรียนกับเรานะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ
เต้นให้สุด สนุกสุดปังมันสุดเหวี่ยง ปังปุริเย่มากค่ะ
มาเรียนกับครูแพรได้เลยค่ะ
You gon' like that? How you like that?